สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Terraria อี พี เจ็ด ขออภัยกับท่านผู้ชมด้วยนะผมที่หายไปนานนะครับผมพอดีติดธุระชีวิตประจำตัวนะครับผมก็เลยไม่ได้มีเวลามาเล่นเกมนี้นะฮะเดี๋ยวใน อี พี นี้ก็จะไปทำการฆ่าบอสนักเวทนะผมผมก็จะใช้เป็นเซต summoner นะไม่รู้จะไหวไหม บุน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 รถแรงรถแรงเอาถึงแล้วกด save ไว้ตรงนี้นะผมเผื่อเราไม่รอดนะครับไม่รู้ว่าบอสนักเวทนี่จะโหดหรือเปล่าอ่ะโหมด master เนี่ย Come on ปับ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 มาแล้ว <laughs> ไปพื้นที่ต่อสู้แล้วว้าว damage แรงมาก หิวสู้บอสโอ้ยเราไม่ได้กินยาเลยนี่หว่า ถูกถูกตัวเอ้ยโจมตีถูกตัวด้วยเอ้ยเอ้ยเอ้ยว้าวสองร้อย damage เหรอ <laughs> จะตายแล้ว เฮ้ยแล้วเราต้องรอมันเกิดใหม่ด้วยนะครับเนี่ยไม่เคยแพ้ให้กับบอสตัวนี้ <laughs> แล้วมันจะเกิดใหม่ตอนไหนวะเนี่ย เอาเกิดแล้วนี่ไง ฆ่า mimic ก่อนดีกว่า เสียงอะไรวะดุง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 โอเคตายแล้วนะครับ เฮ้ยแล้วบอสเกิดได้ยังไงอะเดี๋ยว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 ยังไม่ได้พร้อมเลยเอ้ยจะเสเลี้ยงปลาดีกว่าครับเอาเราหลบได้หลบได้หลบได้ งุม งุม โอ้ยโอ้โหมังกรทำไมโคตรแรงเลยอะโอ้ยมันจะตายแล้วเนี่ยเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วรอบนี้รู้สึกว่าจะฆ่าได้นะ เข้ามันเร็วเข้าเร็วเข้า เอ้าบอสแตกแล้ว <laughs> สงสัยป้อมปืนพวกนี้เรา damage แรงนะครับเรียบร้อยนะฮะฆ่าบอสนักเวทมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูบอสเสาอยู่ตรงไหนกันนะฮะทำไมบอสเสามันเกิดแบบแปลกๆวะมาเกิดใต้พื้นดินน่ะกลับบ้านครับกลับบ้านบอสเสาตัวแรกที่ผมจะไปฆ่าก็น่าจะเป็นบอสเจ้าสตาร์ดัสนะผมเพราะว่าอยากได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะผมมังกรนะครับผม อ้าวเสียงเพลงมาแล้วเสียงเพลงป้อมสตาร์ดัสเนี่ยโคตรสนุกเลย ต้องดูตรงนี้ครับถึงแล้วโอ้ยอะไรโดนอะไรเนี่ย damage โคตรแรงเลยโอ้ยจะตายแล้วเฮ้ย วางป้อมปืนไป เออเออนั่นแหละเอ้ยเอ้ยจะตายอีกแล้วไม่ยายเพิ่งอ่ะเออ เลือดบอสยุบรัวๆแล้วนี่นี่นี่เขานั่นแหละนั่นแหละ สักพักเดี๋ยวชื่อบอสก็จะขึ้นแล้วมั้งเนี่ยนะเรียบร้อย <laughs> แตกไปเรียบร้อยครับไปเก็บ Stardust Fragment เลยเฮ้ยเฮ้ยตกลาวา นี่เลยฮ่าได้แล้วนี่เลยสเลมมังกรหู damage ร้อยสิบอ่ะ อยู่ ตัวโคตรยาวเลยเรามีมังกรแล้วเราไม่กลัวแล้วนะฮะ ขอแวะเปิดของสักครู่ไอ้เหี้ยไอ้ ไอ้ มังกรช่วยด้วย มังกร มังกรมังกรโจมตี เราเข้ามังกร เราจะทนอย่างนี้ <laughs> ได้นานแค่ไหนเอ้าแตกแล้วอู้แรงเหมือนกันเนี่ยเฮ้ยเราไม่ทันเห็นเลือดบอสเลยเมื่อกี้มังกรเราโจมตีเร็วขนาดนั้นเลยเหรอวะต่อโอ้อยู่บนนู้นเลยแฮะโซล่าไม่ไกลครับโซล่าอยู่ใกล้ๆเลยอยู่ตรงพื้นที่ฟาร์ม crimson mimic ของผมเลยนะฮะนี่ไง โอ้ยโอ้โหเรียบร้อยครับแตกแล้วรถบอสเสายุบเร็วมากอ่ะ โอ้โหดมากโหดมากเอาแตกแล้ว โคตรไวเลยชอบอ่ะเหลือบอสเสาอันสุดท้ายฮะอยู่ไหนเนี่ยมุ่งหน้าไปฆ่าบอสเสาตัวสุดท้าย monster ในบอสเสาอันนี้ไม่น่าจะโหดนะไม่น่าจะโหดเท่ากับเนบูล่ากับโซล่านะครับอุ๊ยไม่โหดบ้าอะไรโดนเราไปแล้วร้อยกว่า โอ้โห เฮ้ยไอ้ไอ้ ไอ้กระต่ายบ้า โอ้โห โกรธแล้วได้โปรดละมังกรเอ๋ยบินใกล้ๆเราที <laughs> ปกป้องเราทีมังกรโอ้ยบอกให้ปกป้องไงเรา <laughs> มังกรบินกลับมา <laughs> จะตายแล้ว บอสอยู่ข้างล่างนี่ ฆ่ามันโอเคโอเค เอาเรียบร้อยแตกแล้ว Moon Lord มาแล้วกลับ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 ได้เวลาสู้บอสแล้วผมคิดว่าผมจะสู้บอสตรงนี้เลยนะฮะมาแล้ว Moon Lord เรามียา buff โคตรเยอะเลยตอนเนี้ยโอ้ยโอโอเคสิบสอง damage นี่หว่า <laughs> ว้าพวกนี้ไม่ damage แรงแล้วอย่า เลเซอร์มาแล้วปัดเก้าสิบแปดโอเคพอทนไหวครับ <laughs> damage ไม่แรงนี่หว่ามันลอยโอเคแล้วถือว่าเราแทงได้แรงเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยบอสการโจมตีใหม่เหรอว้าวเลือดจะหมดแล้วอะไรวะเนี่ยเด้งๆคืออะไรอ่ะการโจมตีบอสอันใหม่เหรอเนี่ยพยาบาลเจอแล้วฮิวฮิวโอเคโอเคโอเคไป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 อยู่ระหว่างการสู้บอสด้วยเมื่อกี้ดวงตาบอลใกล้แตกแล้วโอ้ยโดนอะไรวะเนี่ยทำไมโคตรแรงเลยไปฮิวไปฮิวไปหานางพยาบาลเฮ้ยไม่ทันแล้วเร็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 วอ้าวจะแตกแล้ว ไม่นะผมไม่รอดแน่เลย ลูกบอลอะไรกิ้งอยู่ตรงนี้เนี่ย <laughs> เกือบชนะแล้วอ่ะอีกนิดเดียวเองอ่ะเฮ้ยผมไม่ได้เก็บ fragment ของไอ้บอสเสาอีกอันนึงเลยอะ warp กลับมาบ้านก่อนเดี๋ยวเรากลับขึ้นไปใหม่ครับกลับไปเก็บ fragment นะฮะเก็บ fragment ที่เหลือครับมาเรียบร้อยเดี๋ยวไปพื้นที่ต่อสู้บอสนักเวทอีกรอบนะครับไปกันเลยดีกว่า กด save ที่เตียงแล้วก็ลุยเลยมาไอ้มังกร <laughs> โจมตีที่บอสดิ <laughs> มังกรอู้งานอีกแล้วช่วยทีมังกรมังกรไอ้มังกรอยากได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่แล้ว <laughs> มาแล้วเกิดแล้วรอบนี้ก็หวังว่าจะฆ่าได้นะฮะมังกรเข้ามาเร็วๆมังกรทำงานได้ดีมากรอบนี้ <laughs> เอาเรียบร้อยโอเคจัดการบอสอันนี้เป็นเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาลงบอสเสานะฮะโอ้โห บอสแตกพอดีเลย ผมก็จะเรียกบอสมาสู้ในพื้นที่ต่อสู้บอสเพทล่านะฮะมาคราวนี้แหละน่าจะชนะครับ <laughs> เออมาเลย เย้รอบนี้เราต้องเอาชนะให้ได้ไอ้ เฮ้ยบอส Moon Lord โหมด master ใน map นี้ค่อนข้างฆ่ายากมากๆเลยอะทำไงดีวะเนี่ยคงต้องพยายามสู้ต่อไปเรื่อยๆวะ <laughs> จะไหวไหมวะเนี่ยครับที่เรียกบอส Moon Lord มาสักสักสองอันก่อนแล้วกันเนาะปรับแต่งพื้นที่ต่อสู้เล็กน้อย อ่า เอ็น พี ซี มาแล้วนะครับลองทำท่าดิสู้กับบอสครับปั๊บงับปุ๊บเก็บน้ำผึ้งงับบินหนีปั๊บปี๊บโจมตีโจมตีโจมตีปั๊บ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 โอ้มันยิงเลเซอร์โอ้หลบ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 ปั๊บปั๊บโจมตีปั๊บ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 เดินกันหมดเดินกันหมดเดินกันสีฮิวปุ๊บปุ๊บลองดู <laughs> เอาเรียกบอสครับมากินยา buff รอเลยแล้วกันครับมาแล้ว มาเลยตีมันโจมตีมันโจมตีมัน เอ๊บอ้าวหลบ โจมตีมันเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอ้โห bowler damage แรงอยู่ครับเฮ้ยตายข้างบนมาแล้วโจมตีโจมตีโจมตีโอเคยิงเลเซอร์ไหมจะยิงเลเซอร์ไหม โอ้โหยิงเลเซอร์ดักหน้าอย่างนี้ขี้โกงนี่หว่าฮิวก่อนไหมฮิวก่อนไหมฮิวก่อนฮิวก่อนปั๊บปั๊บปั๊บไปไปไปโอ้ยโดนแล้วมันยิง bowler ออกมาอีกแล้ว <laughs> โอ้เด้งดึงเด้งดึง bowler มันเด้งไม่ถึงเรานะครับโอ้โหสุดยอดบอสครั้งนี้เราน่าจะรอดนะฮะแตกแล้วดวงตาแตกแล้วดวงตาบนแตกแล้วนะครับอ่าโอเคมันไม่ยิง bowler แล้วนี่หว่าโอเคนี้ก็ง่ายแล้วว้าวรอบนี้แหละชนะแน่นอน <laughs> มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับมันไม่ยิง bowler แล้วนะครับส่วนตัวบอสเองก็ damage แค่หนึ่งครับลองยืนนิ่งๆให้มันโจมตีดิ เฮ้ย damage หนึ่งว่ะ <laughs> Moon Lord เลเซอร์เอา damage สิบเจ็ด <laughs> มันมาแรงไอ้ตรง bowler นะฮะเรียบร้อย แพ้ไปสองรอบรอบที่สามเราเตรียมพร้อมแบบสุดๆนะฮะจะเรียกมาอีกรอบนะฮะทำพื้นที่ต่อสู้บอสอันใหญ่ๆกว้างๆเลยนะครับทีนี้เราก็สามารถฆ่า Moon Lord ได้แล้วนะครับผมไม่รอดครับเรียบร้อย <laughs> โอ้ง่ายว่ะ เรียบร้อยครับตัวที่สองของเราอีกทีเปิดถุงบอสกันนะฮะปั๊บอ๋อโอ้ได้เป็นปืนครับแล้วก็โอ้ ได้ของดีครับได้ของดีแล้วก็ปั๊บ ดาบดาวตกกลับบ้านครับกลับบ้านแล้วก็ครับชุดเกราะอันใหม่ครับมาแล้วแล้วก็สวมใส่ชุดเกราะเลยพลังป้องกันหนึ่งร้อยสี่สิบหกครับจบเกมเรียบร้อยแล้วแบบนี้ถือว่าเถื่อนเออเดี๋ยวผมมีบางอย่างจะโชว์ท่านผู้ชมนะฮะถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากรู้ว่าตายแล้วกี่รอบในเกมนะผมให้กดมาที่ตรงรูปเนี่ยนะฮะผมเครื่องหมายเขาเรียกว่าอะไรอะสนทนานะฮะผมแล้วก็ กดพิมพ์เข้าไปคำว่า D E A T H นะครับผมมันต้องมี slash เอออันนี้นะครับผมนะครับผมแล้วก็กดตกลงนะฮะมันจะบอกจำนวนครั้งที่เราตายในเกมนะครับ <laughs> ว้าวเราตายไปแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบครั้งเหรอวะเนี่ย <laughs> แบบนี้โคตรโหดอะไม่ไหวไม่ไหว โอเค แบบนี้ part นี้ก็จะจบเป็นเพียงเท่านี้แล้วกันนะผม เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่ในเกมหน้าแล้วกันนะผมเกมนี้ขอพักไว้ก่อน <laughs> พอแล้วสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปแล้วไม่อยู่แล้ว <laughs> โหดเกิน
ขอบคุณสำหรับผู้ชมที่ยังคงติดตามและคอยให้กำลังใจอยู่เสมอ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ